วังวนวิญญาณ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนเราคนหนึ่งเจอมากับตัวเอง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมา ตอนนั้นรินทำงานอยู่ที่บริษัทส่งออกแห่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามซอยหอพัก ทำให้เวลาเลิกงานจะต้องเดินขึ้นสะพานลอยข้ามไปนั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าหอพัก และด้วยความที่หอพักอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงาน ทำให้เธอมาทำงานแต่เช้าและกลับค่ำทุกวัน แต่แล้ววันหนึ่ง ช่วงเวลาสี่โมงเย็นใกล้จะเลิกงาน ขณะที่เธอกำลังง่วนอยู่กับเอกสารกองพะเนินตรงหน้า เธอก็ได้ยินเสียงพูดคุยกันเซ็งแซ่จนเสียสมาธิทำให้ต้องละสายตาจากงาน เสียงดังอะไรกันเนี่ย รินทำงานอยู่ เบาๆหน่อยสิ รินส่งเสียงดุ แต่ต้นเสียงยังคุยกันต่อจนรินต้องยืนฟัง เมื่อสองสามวันก่อนตอนสี่ทุ่มสี่สิบ มีคนกระโดดสะพานลอยตรงหน้าบริษัทเราเนี่ย ตายคาที่เลย แขนขาบิดเบี้ยวผิดรูปไปหมด เลือดนี้ไหลนอง แดงฉานเลย คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบรรยายซะฉันกลัวเลย รินฟังคำบรรยายโดยละเอียดของสาวหน้าใสคนนั้นแล้ว รู้สึกผะอืดผะอมเหมือนจะอาเจียนจึงรีบผงะออกจากกลุ่มนั้นเดินกลับมาทำงานต่อ กระทั่งนาฬิกาส่งเสียงเตือนเวลาเลิกงานห้าโมงเย็น ทุกคนต่างรีบแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่รินยังคงขมักเขม้นกับงานโดยไม่สนใจว่าจะมีใครทำงานอยู่ด้วยหรือเปล่า จนเริ่มรู้สึกปวดตา จนเงยหน้าขึ้นก็พบแต่ความมืดทุกคนกลับบ้านแล้วมีเพียงแสงไฟแค่ในห้องที่รินนั่งทำงานอยู่ รินก้มมองนาฬิกาข้อมือบอกเวลาสองทุ่มตรง แต่งานยังเหลืออีกสองสามฉบับที่ต้องนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ เธอตัดสินใจลุกไปชงกาแฟเพื่อยืดเส้นยืดสายแล้วกลับมานั่งทำงานต่อ จนถึงสี่ทุ่มงานก็เสร็จเรียบร้อย รินเก็บข้าวของแล้วออกจากบริษัทตอนสี่ทุ่มครึ่ง ทักทายนะยามหน้าบริษัทก่อนจะเดินไปขึ้นสะพานลอยเหมือนทุกวัน แต่วันนี้พอเดินถึงบันไดขั้นแรก จู่ๆเรื่องราวที่คุยกันเมื่อตอนเย็นก็ดังอยู่ในโสตประสาทว่ามีคนกระโดดสะพานลอยตายคาที่ นึกได้แค่นั้นรินก็รีบก้าวขึ้นบันไดตามองตรงไปข้างหน้าก้าวเท้ายาวๆท่ามกลางความมืดบนสะพาน พอถึงกลางสะพานก็รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าเดินขึ้นบันไดมา รินพยายามสาวเท้าก้าวเร็วแต่กลับก้าวออกไปไม่ได้เหมือนมีใครเอาหินมาถ่วงไว้ที่ขา ยิ่งพยายามออกแรงยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้น กระทั่งปรากฏร่างผู้หญิงผมยาวในชุดเดรสสีดำเดินขึ้นมาหยุดยืนอยู่บนกลางสะพานตรงหน้าที่รินยืนอยู่ สาวเดรสดำหยุดยืนนิ่งแล้วร้องไห้สะอื้นดังออกมาดังขึ้นดังขึ้น แล้วจู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็ปีนขึ้นไปบนราวสะพานก่อนจะกระโดดลงไปต่อหน้าต่อตา รินส่งเสียงกรี๊ดจนสุดแรงแต่กลับไม่มีเสียงดังออกมาหัวใจเต้นแรงแทบทะลุออกมาข้างนอก รินพยายามรวบรวมพลังไปที่ขาแต่ทำได้แค่ยืนนิ่งขยับไม่ได้ ขณะกำลังพยายามอย่างที่สุดก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินขึ้นมาอีก รินหลับตาข่มใจตั้งสมาธิสวดมนต์ในใจ สักพักก็เริ่มขยับขาได้จึงรีบวิ่งทันทีโดยไม่หันไปมองด้านหลัง พอวิ่งลงบันไดมาถึงขั้นสุดท้ายของอีกฝั่งก็ได้ยินเสียง รินพยายามสะกดใจไม่หันกลับไปแต่ก็ไม่ได้จึงค่อยๆหันกลับไปมองที่ใต้สะพานลอยแต่เห็นเพียงความว่างเปล่าจึงรีบวิ่งไปที่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลับไม่เจอใครอยู่เลยสักคนทั้งที่ทุกวันจะมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่เต็มไปหมด เธอข่มใจยืนรอทั้งที่ขาสั่นแทบยืนไม่อยู่ แม้จะยืนอยู่ไกลจากสะพานลอยแล้วแต่รินก็ยังได้ยินเสียงเหมือนของหนักตกกระทบพื้นอีกหลายครั้ง รินยืนภาวนาให้มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาสักที กระทั่งมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านมาเธอจึงโบกมือเรียก น้องๆไปส่งที่หอในสามหน่อย รินตะโกนสุดเสียงแล้ววิ่งไปหารถโดยไม่รอให้รถมาจอด อ้าวพี่ไม่รู้หรอว่าวันนี้ไม่มีวิน ขึ้นมาขึ้นมาผมจะไปส่งให้ฟรี วินมอเตอร์ไซค์เล่าต่อไปว่า วันนี้ครบสามวันที่มีคนกระโดดสะพานลอยตาย ไม่มีใครกล้าขับรถวินเลยปิดหนึ่งวัน รินกลับหอพักเกือบเที่ยงคืนแม้จะแทบหมดเรี่ยวแรงแต่รินก็นึกในใจว่าพรุ่งนี้เช้าเธอจะไปทำบุญให้กับสาวเดรสดำที่ปรากฏตัวให้เห็นรินก็เริ่มสบายใจขึ้น รุ่งเช้าลินตื่นไปตักบาตรและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ผู้หญิงเรดดำแล้วรีบมาทำงาน พอมาถึงก็เจอสาวๆกลุ่มหนึ่งนั่งคุยกันอยู่ว่าเมื่อคืนมีคนเจอผู้หญิงใส่เดรสดำกระโดดสะพานลอยลงไปต่อหน้าต่อตา รินถึงกับชะงักและเดินมาฟังด้วย หนึ่งในนั้นเล่าต่อไปว่า ผู้หญิงคนนั้นกระโดดสะพานลอยเพราะธุรกิจเจ๊งเขาหมดตัวและยังเป็นหนี้หลายล้าน เจ้าหนี้ตามทวงที่ทำงานสร้างความอับอายจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย เราก็เจอเมื่อคืนตอนเกือบเกือบห้าทุ่ม ลินเล่าบ้าง ทุกคนร้องตกใจแล้วบอกให้รินไปทำบุญให้ผู้หญิงคนนั้นจะได้ไม่ต้องมาเจอกันอีกและที่สำคัญอย่ากลับดึก รินพยักหน้ารับและรีบเข้าไปทำงานทันทีจะได้ไม่ต้องกลับมืดๆแต่เหมือนคนดวงตกเคราะห์ซ้ำกรรมซัดงานมากองตรงหน้าอย่างไม่เกรงใจ ยิ่งเร่งทำก็ยังมีงานมากองเรื่อยๆรินรีบทำงานโดยไม่ไปพักเพราะจะรีบทำให้เสร็จทันเวลาเลิกงาน ปรากฏว่า ถึงเวลาห้าโมงทุกคนกลับบ้านหมดแล้ว แต่รินยังเคลียร์งานจนเพลินมองนาฬิกาอีกทีสี่ทุ่มตรงแล้วจึงรีบออกจากบริษัทโดยไม่เก็บข้าวของอะไร พยายามข่มใจว่าไม่มีอะไรหรอกท่องไว้ท่องไว้ก้าวเท้ายาวๆขึ้นบันไดสะพานลอยเดินเร็วๆตามองไปข้างหน้า จนเมื่อถึงกลางสะพานลอยจู่ๆก็มีลมพัดผ่านไปวูบหนึ่งพร้อมกับมีเสียงแว่วๆว่า ขอบคุณนะ ด้วยความตกใจรินจึงยกมือไหว้แล้วตะโกนออกไปว่า อย่ามาให้เราเจออีกเลยเราจะทำบุญไปให้บ่อยๆไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะ จบคำพูดของรินก็มีเสียงร้องไห้สะอื้นโหยหวนแล้วเงียบเสียงไป หลังจากนั้นรินก็รีบทำงานให้เสร็จภายในห้าโมงเย็นไม่กลับบ้านดึกๆอีก รินมักจะชวนเพื่อนๆไปทำบุญถวายสังฆทานทุกวันพระและไม่ลืมที่จะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้สาวเดรสดำคนนั้นเสมอ